มาดูอีกฟากหนึ่งค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้เปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในการจัดอบรมอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ นายราชันสุนหัวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมโครงการสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมการฝึกอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพอาการเสพติดยาเสพติดนั่นเองนะคะโดยศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรุ่นที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอันนี้ฝึกตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีการฝึกอาชีพตามหลักสูตรการทำชุดโต๊ะเก้าอี้ปูนซีเมนต์และเสริมด้วยการเชื่อมอาร์คโลหิตด้วยมือนะคะอ่าขออภัยค่ะการเสริมด้วยการเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือนะคะด้วยวิทยากรครูฝึกจากสำนักงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานีกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานีที่หนึ่งให้การดูแลผู้เข้ารับการฝึกอาชีพโดยการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันจากการฝึกอบรมผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้ความสนใจมากๆนะคะในหลักสูตรต่างๆที่บอกไปให้ความร่วมมือกับครูฝึกมีวินัยทำให้การฝึกอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะเชื่อว่าโครงการฝึกอาชีพในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะก็จะสามารถทำให้ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมมีอาชีพมีความรู้ความเข้าใจมีพื้นฐานสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาในการประกอบอาชีพเพื่อให้เกิดความชำนาญในอาชีพได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกซึ่งจะส่งผลดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในภาพรวมโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้แทนต่างๆได้ร่วมกันมอบวุฒิบัตรพร้อมทั้งให้โอวาทแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมฝึกอาชีพครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนเป็นคนดีต่อไปค่ะ